สวัสดีครับกลับมาพบกับ Doonoobch Channel ยังอยู่กันในเกม GrayZone Warfare และภารกิจที่เราจะทำในวันนี้ชื่อว่า Living in Burrows ของ Gunny นะครับ พิกัด Lima วันและ Lima ทู ซึ่งเราจะต้องเข้าไปในห้อง Generator Control Room นะครับ ซึ่งต้องใช้กุญแจเปิดนะครับ ตามรูปนี้เลย เมื่อเข้าห้องมาได้แล้วก็ทำการกดที่ตู้ control นะครับ และออกไปที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีห้อง Water Supply Unit นะครับ ก็ให้เราไปที่ตู้ control เหมือนเดิมครับ เมื่อทำทั้งสองจุดเสร็จแล้วก็ทำการส่ง quest นะครับที่ฐานได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ